สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เขามารับชม Liveสด แล้วก็คนที่มารับชมย้อนหลังด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเด้อจัดมุมก่อน ตาไล่ซะเนาะ มาเด้อค่ะ ต่อต่อ มาต่อทักทายพูดคุย Liveสดเนาะ ถ่ายคลิปไปเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง ขอเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยเด้อค่ะ ขออนุญาตแชร์คลิปเจ้าของจะเข้าเด้อค่ะ ขออนุญาตแปล ไอ้นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ รับชมอยู่จังหวัดอะไรบ้างคะฝนตกบ่น้อค่ะ รับชมอยู่ใส่เนี่ยอยู่กรุงเทพฝนตกเด้อ มา ภาพเสียงชัดเจนไหมคะ ภาพเสียงชัดเจนบ่ ตำซั่ว ตำซั่วแซ่บๆคือเก่า ผัก Spicy rice noodle spicy สลัดอะไรอย่างก็ อืม spicy rice noodle บอกพี่น้อง ภาษาอังกฤษไหม เอฟ ซี ต่างประเทศแห่งบอกว่าแปลว่าซั่น โอ้ผู้หนึ่งแห่งบอกใครเก่งภาษาเนาะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อมาค่ะ ยาวเลยเด้อค่ะมันสิดึก ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มห้าทุ่มสิครึ่งแล้วค่ะ เฝ้าไล่สดเลยก็สิเฝ้าไปนอน พาลูกนอนมื้ออื่นไปโรงเรียน อืม อืม ใส่ขาเจ้าของ เป็นหยังคือเผ็ดแล้ววะติเพิ่งกิน รถไล่สดเอ้ยถ่ายคลิปไปเด้อค่ะเด้อ ถ่ายคลิปไปแล้ว เมื่อกี้ ก็เลยมาไลฟ์สดต่อไหมคะ อืม เสียงชัดเจนมาเนาะค่ะ ผักผงชูรส แซ่บ อืม ขาหมูพะโล้ พะโล้ขาหมู อืม คัก สุดยอดความอร่อย เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อมาแล้วค่ะ ไม่ได้แกะเองนะ แต่แกะเองมันจะสวยกว่านี้ มา อืม เบบี้แครอท อืม ผักผงชูรสแซ่บแซ่บ หวาน อืม อืมผักกระถิน เม็ดกระถินค่ะพี่น้อง ได้สูตรมา ได้สูตรมาจากพี่เดือนอืม สาวเดือนแฟนเพจนะ เพิ่นแนะนำว่า ให้เก็บ ใส่ตู้เย็นแล้วบัดนี้ก็ เอาแช่น้ำไว้เด้อใส่กระปุกไว้ซั่น บ่ดำ ว่าโอ้เลิศ ได้สูตร อืม ได้สูตรวิธี เก็บ ได้สูตรวิธีเก็บอัน เม็ดกระถิน จากพี่เดือน สาวเดือนอันแฟนเพจ Channel ไหม ขอบคุณสูตรเด้อพี่เดือนเด้อ เก็บเม็ดกันกระถินจั่งใดบ่ให้มันดำ เราซื้อมายามใดเราก็ว่ามันคือดำแท้ว่าซั่น ก็จั่งว่าเอ้าพี่เพิ่นอยู่เมืองนอก กระถินแล้วก็ เวลาซื้อมามันก็ต้องซื้อมาเป็นแพ็คแม่นบ่ ซื้อมาเป็นแพ็คบัดทีนี้มันก็ต้องเก็บจั่งใดมันคือบ่ดำก็เลยถามเพิ่น เพิ่นเลยบอกสูตรมา เคล็ดลับดีๆ ลองเบิ่งเด้อ สูตรวิธีเก็บเม็ดกระถิน อืม อาทิตย์ที่สองสิเข้าแล้ว ยังเขียวคือเก่าเลิศเลิศ ดีแฮง อืม แซ่บ ยุงก็กัด คำสุดท้าย ไปแล้วพี่น้องเริ่มอิ่ม อืม ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเขามาติดตามรับชมไลฟ์สดแม่โรสพาแซ่บค่ะ พบกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ เผ็ด